ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นผลพวงของในยุคนั้นหมดเลยไงเราก็ลืมไปไงว่าอ้าวมันเป็นมรดกของสงครามเย็นนี่ว่าอะไรเงี้ย เรารู้อะไรบ้าง เราจำอะไรบ้าง มันเกี่ยวอะไรกับเราวะอะไรเงี้ยทุกอย่างมันอยู่ในโครงสร้างใหญ่อะแต่ว่าเสียงของคนเล็กคนน้อยในแต่ละประเทศในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเราก็อยากจะฟังเสียงของคนเหล่านั้นนะคะมันก็ทำให้คนได้เห็นภาพว่าอ๋อโชว์นี้มันพูดถึงเอเชียภาพใหญ่มากอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่แค่ Southeast หรือว่าแค่แบบเพื่อนบ้านเราเท่านั้นนะคะ แรงบันดาลใจหรือว่าจุดเริ่มต้นก็เริ่มมาจาก การฉลอง 50 ปี ของมูลนิธิ James H.W. Thompson Foundation บ้านหลังนี้เป็นของจิมทอมสันซึ่งเขาสร้างมานานละเขาก็อยู่ได้พักหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็หายตัวไปตอนปี 67 ทีนี้กว่าที่จะเป็นมูลนิธิก็คือปี 1975 เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำงานนิทรรศการขึ้นมาชิ้นหนึ่งซึ่งจะรำลึกถึงอดีตแล้วก็บริบทของจิมทอมสันในยุคนั้นก็เลยมาชวนทางหอศิลป์กทม ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนบ้านค่ะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นค่ะ ในระหว่างที่เราคิดโครงการที่จะทำนิทรรศการเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมาไฮไลท์จริงๆก็คือ รัสเซียยูเครนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้นเราก็เอ๊ะมันไม่ได้ทำแค่ Southeast Asia ละเราอยากจะไป bridge กับโลกของ อีกฝั่งหนึ่งของเอเชียหรือว่ายูเรเชียไงซึ่งเขาก็โดนกระทบเหมือนเราอะที่มันมีทั้งโลกเสรีโลกคอมมิวนิสต์แต่ที่กลับมาถามว่าแล้วกรุงเทพแล้วก็คนไทยอะมัน relate กับประเด็นสงครามเย็นยังไงก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าทุกวันนี้ ที่มันเกิดขึ้นตามชายแดนเนาะไม่ว่าจะเป็นทางเหนือปัญหาเรื่องพม่าเรื่องฉานมันก็ยังไม่จบปัญหาเรื่องพรมแดนเขมรอีก3จังหวัดภาคใต้ทุกอย่างมันคือผลพวงของอาณานิคมสงครามโลกมาจนถึงทุกวันนี้ทีนี้ทำไมเรา จะไม่พูดเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกับทุกคนลืมไปแล้วเหรอหรือว่าทุกคนไม่รู้หรือว่าประเด็นปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเริ่มมาจากไหนอ่ะแล้วเราต้องย้อนกลับไปตรง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคนั้นนะคะแล้วก็ดูว่าเราจะไปต่อกันได้ยังไงอ่ะ เราเปิดด้วยน้องวัชรนนท์ซึ่งเป็นเด็กสุดในนิทรรศการเขาก็สนใจเรื่อง landscape ของ Cold War อะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่ วัชรนนท์ทำก็คือเหมือนจะ zoom out ออกมาแล้วก็ทำเป็น landscape ของภูพานนี่เราจะได้เห็นจากภาพของภาพแบบไกลๆนะคะของเทือกเขาภูพานซึ่งจุดเล็กๆที่เราเห็น ในดงพญาเย็นเนี่ยก็คือเป็นแคมป์ของพวก คนที่เข้าป่าไปนะคะ งานของส้มคนนี้เขาเน้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างไทยลาวที่เชียงใหม่ที่บ้านส้มเนี่ย เขาไปเจอตึกอยู่ตึกหนึ่งเขียนว่าตึกแมคอาเธอร์แล้วก็อีกตึกหนึ่งชื่อว่าตึกอะตอมิกซึ่งมันอยู่ที่เวียงจันทน์อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างความแตกต่างเนาะความคล้ายคลึงความแตกต่างที่ว่าคุณพูดถึงสงครามแต่พูดคนละแบบอ่ะ มันมีศิลปินคนหนึ่งที่เขาเคยอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ไปเป็นศิลปินให้กับกองทัพแต่ตอนหลังเขาไม่โอเคอ่ะเขาก็เลยหนีจากกองทัพมาแล้วก็ย้ายลงไปที่ทางใต้นะคะไปอยู่ไซ่ง่อน แล้วก็ทำงาน abstract สิ่งที่ศิลปินดินคิวเลเนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์ภรรยาสัมภาษณ์เพื่อนๆเขาว่าทำไมลุงคนนี้ เขาถึงทำแบบนี้แล้วเพื่อนๆเขาก็บอกเขาบ้าเปล่าวะทำไมเขาถึงทำอะไรเงี้ยซึ่งในเวียดนามแบบเป็นร้อยเป็นพันคนไม่มีใครทำแบบนี้ไงศิลปินคนนี้เป็นคนที่อยากแสดงออกสิ่งที่เขาต้องการ นี่เป็นงานของเคจุลยานนท์นะคะซึ่งงานเคเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะพิเศษมากเพราะว่าเขาทำงานร่วมกับนักมนุษยวิทยาชื่ออาจารย์แววแล้วก็อาจารย์โจ้ ในยุคนั้นน่ะมันไม่ใช่มีแค่ศิลปะ วัฒนธรรมอย่างมวย culture อะไรเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชาติแล้วก็ในขณะเดียวกันก็แบบเป็นการแบบโชว์ความเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ยแต่ในเวลาที่เขาชกอะค่ะเขาไม่ได้ชกกับใครอะคือเขาชกกับ canvas อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์ของศิลปินอะที่ว่าเวลา you ทำงานอะ you จะทำยังไงกับไอตัว blank canvas นี้นะคะ คือทุกครั้งเวลาเรามีเหตุการณ์บ้านเมืองใหม่มันจะมีข่าวดาราหรือข่าวอะไรที่มันมากบข่าวสำคัญเสมอสิ่งที่ทัศนัยทำก็คือเขาจะ collect รูปเยอะมากที่มันเกี่ยวกับสงครามเย็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็น6 ตุลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาเขาทำงานเนี่ยมันจะมีหลาย layer มากส่วนใหญ่ก็จะใช้การแบบแปะรูปแบบทับแล้วซ้อนไม่รู้กี่รอบนะคะอย่างที่เขาพูดว่าอะไรที่เราไม่เห็นอ่ะมันอาจจะทำร้ายเรา งานของลาฟาวเนี่ยเขาเป็น collective เนาะชื่อ Sputnik Photo Collective เขารวบรวมเพื่อนๆนะคะที่อยู่ประเทศแบบ post Soviet เนี่ยว่าเฮ้ยเราควรจะต้องมาสำรวจว่าซากของสงครามเย็นแถวประเทศเราเนี่ยคืออะไร ให้ทุกคนไปถ่ายรูปมาทั้งบรรยากาศด้วยทั้งตึกทั้งอาคารสถานที่อะไรเงี้ยแล้วก็มาแสดงมันจะอยู่ภายใต้กับตัว wallpaper ซึ่งมันเป็น wallpaper ที่ทุกประเทศที่อยู่ในใต้อำนาจของ Soviet Union ใช้ศิลปินเขาก็ตั้งอกตั้งใจที่จะแบบเอา photo ของสปุตนิกเนี่ยมาเป็น background แล้วก็ทับด้วย wallpaper แล้วก็ฉีกเขาก็มาฉีกเอง จุนยังเนี่ยเป็นศิลปินที่เขาต้องทำ retrospective ที่เกาหลีที่อาร์ซอนเจแล้วก็มันเหมือนกับเขาต้องย้อนกลับไปดูงานตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าทำยังไงที่จะใช้การย้อนกลับมาดูงานตัวเองก็เลยคิดถึงเรื่องของนักบินอวกาศที่แบบไปอยู่นอกโลกอ่ะแล้วก็ย้อนกลับมาดูโลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นงานนี้มันก็เลยชื่ออะไร Overview Perspective เนาะ สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจมากคือตรงเนี้ยค่ะตัวหนังสือที่เราทำเป็น light box เนาะที่ชื่อว่า The Buck Stop Here ได้แรงบันดาลใจมาจากป้ายที่ประธานาธิบดีอเมริกาเอาไว้ตรงโต๊ะอ่ะเฮ้ยตรงนี้ละวะอะไรเงี้ยที่จะกดปุ่มระเบิดฮิโรชิมานางาซากิอะไรเงี้ยใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเสรีอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกคอมมิวนิสต์ก็คือสิ่งที่อมกุลทำเนี่ยเขาก็ไป explore พื้นที่ที่เป็น nuclear test site ตรงพื้นที่เนี้ยคนไม่รู้ว่ามันร้ายแรงขนาดไหนเพราะว่ามันถูกทดลองนิวเคลียร์หลายครั้งมากแล้วก็อานุภาพของมันอ่ะมันมากกว่าฮิโรชิมา 2,500 เท่าอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเป็นไปได้ยังไงที่โลกไม่รู้อ่ะนึกออกไหมสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาพยายามพูดถึงความเป็นผู้หญิงเพราะจริงๆแล้วอ่ะโลกสมัยใหม่เนี่ยเป็นโลกของผู้ชายเป็นใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในยุคแอนิมิสอะไรเงี้ยคือผู้หญิงเป็นใหญ่อ่ะ ศิลปินคนนี้เขาทำงานเกี่ยวกับสงครามเย็นตลอดเลยแล้วครั้งแรกที่พี่ไปเห็นงานเขาเนี่ยก็คือที่ไต้หวันเขาแสดงชื่อ Chris Project นะคะแล้วก็มี video installation คนหายอะไรเงี้ยแบบคนหายในยุคสงครามเย็นน่ะหนึ่งในนั้นก็จิมทอมสันแล้วก็เขาก็จินตนาการว่า จิมทอมสันเนี่ยแบบหายตัวไป ตอนที่เขาอยู่ที่คาเมรอนไฮแลนด์อ่ะเขาอยู่กระท่อมชื่อกระท่อมแสงจันทร์ Moonlight Cottage อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบแล้วเขาไปไหนเหรออะไรเงี้ยศิลปินก็เลยจินตนาการว่าเอ๊ะหรือเจอสันจะมี mission แบบไปดวงจันทร์หรือเปล่าเหมือนแบบนีลอาร์มสตรองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีเคสที่แบบ คนหายตัวไปเยอะมากอะมันไม่ใช่แค่จิมทอมสันคนเดียวอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันมาจาก research ที่เราทำมา ตั้งแต่ปี 90 เนาะศิลปินหลายๆคนเนี่ย พี่เคยทำงานกับเขาทุกคน พูดเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องสงครามเย็นแต่ว่ามาจากคนละมุมมองใช่ไหมคะทำไมเราถึงใช้คำว่า micro narrative หรือว่าเรื่องเล่าขนาดย่อมทุกอย่างมันอยู่ในโครงสร้างใหญ่อะแต่ว่าเสียงของคนเล็กคนน้อยในแต่ละประเทศในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเราก็อยากจะฟังเสียงของคนเหล่านั้นนะคะแล้วทำไมถึงต้องเป็นโฮจิมินห์ Trail เพราะว่าตัวโฮจิมินห์ Trail เนี่ยมันเป็นเส้นทางลำเลียงขนอาวุธของเวียดนามเหนือลงไปสู่เวียดนามใต้มีงานของศิลปินดินคิวเลเนี่ยเขามาพูดถึงประเด็นอันนี้อะไรเงี้ย The Great Steppe ก็คือลากไปถึงงานของอมกุลซึ่งมันก็ทำให้คนได้เห็นภาพว่าอ๋อโชว์นี้มันพูดถึงเอเชียภาพใหญ่มากอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่แค่ Southeast หรือว่าเพื่อนบ้านเราเท่านั้นนะคะหนึ่งเรารู้อะไรบ้าง เราไม่รู้อะไรบ้าง เราจำอะไรบ้างเราลืมอะไรบ้างอีกอันนึงคือมันเกี่ยวอะไรกับเราวะอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เวลาเราทำนิทรรศการอ่ะก็คือ มันด่วนขนาดไหนทำไมเราถึงต้องทำโชว์ เรื่องนี้ตอนนี้แล้วเรามองว่าพอประเด็นที่มันฮอตอะเนาะ ก็คืออ้าวมันก็ต้องเอากลับมาทำอีกสี่อะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เราพยายามทำงานเรื่องของจิม ทอมสันหรือว่าประเด็นของจิม ทอมสันเนี่ยเราไม่อยากทำแค่เรื่องผ้า เพราะจริงๆแล้ว dimension ของคุณจิมอะบริบทเขาอะมันมีเยอะกว่าผ้าเยอะละคือเขามายุคนั้นเขาอยู่ยังไงเขากินยังไงบรรยากาศภาพรวมของการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคมเป็นไงเราก็อยากดึงบริบทตรงนั้นมาเวลาเขามาดูโชว์เนี่ยอยากให้เขาไปคิดต่อไปค้นต่อแล้วก็ให้มันเป็นคำถามปลายเปิดให้เขาแล้วกันเราทำหน้าที่เป็น curator เนี่ยเราต้องสร้างบทสนทนาให้กับงานเวลาเราดูงานเราก็ต้องตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงเอางานอันนี้มาไว้ข้างๆอันนี้มาเรียงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณจะดูงานสนุกมากขึ้นนะคะ